สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อดีตนักเตะของเราครับ วิลเลียมกันลาสนะครับ ออกมาซัดเจ้าของชุดปัจจุบันครับว่าให้ดูเสี่ยหมีเป็นตัวอย่างถ้าเกิดอยากพาทีมประสบความสำเร็จนะครับ รวมมาถึงเรื่องเกี่ยวกับสนามใหม่ที่ต่างประเทศมีการดีเบตกันเดือดต่อเนื่องมารอฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลย ใครก็ตามที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับ ผมแนะนำนี่นะ ต้องไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารับ British Columbia มาสู่โรงเรียน เป็น Offshore School ครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่ากบเกียร์สิบสองเนี่ยสามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรดสิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า นะครับ เจ้าของแฟนเชลซี การันตีโรงเรียนดีแน่นอน ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เลยนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับที่ต้องการคำปรึกษาทางการเงินชั้นยอดผมแนะนำนี่เลยครับ คุณเปิดไลน์ขึ้นมา แอท เอ ที พี underscore well ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นบริษัทวางแผนการเงินส่วนบุคคล ผู้เชี่ยวชาญด้านประกันสุขภาพ ประกันชีวิตประกันเงินออมและการวางแผนภาษีนะครับ กับทีมงานตัวแทนประกันชีวิตยุคใหม่ ให้คำแนะนำด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับ ติดต่อได้ที่เพจการเงินคนโง่ทุกช่องทางตามภาพ หรือที่ ไลน์ แอท แอท เอ ที พี underscore well บอกมาจากช่อง Peter Boat ปรึกษาฟรีนะครับ แล้วก็แถมฟรีประกันอุบัติเหตุรายปีให้ฟรี หนึ่ง ปีด้วย รับประกันดูแลดีจริงครับ ปีเตอร์โบ๊ทก็ใช้บริการอยู่การันตีใช้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านที่ใช้บริการอยู่ณเวลานี้ที่สำคัญเจ้าของแฟนเชลซีด้วยนะครับ ส่วนใครก็ตามครับที่กำลังหาอุปกรณ์ gaming ดีๆ ผมแนะนำนี่เลยครับเชนกูโต๊ะและเก้าอี้ gaming แบรนด์ไทยคุณภาพคับจอราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือกมากกว่า สิบ รุ่น หกสิบ สีเข้าได้กับทุกห้องทุกสไตล์ปีเตอร์โบ๊ทใช้ตัวเก่ามา สาม ปีไม่มีสึกหรอ และล่าสุดเขาส่งตัวใหม่มาให้ใช้โคตรนุ่มโคตรสบายนะครับ แจ้งทางเพจและเป็นแฟนคลับเชลซีรับของแถมเพิ่มไปเลย หรือผ่าน Shopee ผมทิ้งโค้ดพิเศษเอาไว้ให้เรียบร้อย ฝากเชนกูเกมมิ่งที่รู้ใจเกมเมอร์ไว้ด้วยครับ เจ้าของแฟนเชลซีการันตีดีแน่นอนนะครับ เช่นกันกับนี่ครับ ใครที่กำลังหารถขับดีๆ ผมแนะนำนี่เลยครับ Suzuki Swift นะครับ มีโปรเด็ดถ้าเกิดออกรถนะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้ มีโปร Suzuki Worry Free นะครับ นั่นก็คือฟรีค่าบำรุงรักษาและค่าแรงถึง เจ็ด ปี ฟรี รับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี และฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน โปรนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ส่วนใครที่อยากจะไปดูฟุตบอลไปเชียร์เชลซีที่อังกฤษพร้อมกับปีเตอร์โบ๊ทนะครับก็สมัครกันมาได้เลยนะครับทัวร์ดูเชลซีที่อังกฤษนะครับดูฟุตบอลสามคู่เชลซีอาร์เซนอลเชลซีโนอาร์แล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกครับลิเวอร์พูลเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเก้าวันเจ็ดคืนการันตีจัดเต็มแน่นอนสนใจ inbox มาที่เพจของปีเตอร์โบ๊ทได้เลยนะครับโอเคมาเริ่มข่าวสารกัน วันนี้ขอมาในรูปแบบคลิปนะครับเพราะว่าผมติดธุระเดี๋ยวต้องพาน้องเอิญไปทำเลสิกนะครับ เรื่องของวิลเลียมกาลาสนะครับคนนี้เป็นอดีตกองหลังเชลซีนะครับซึ่ง ฝีเท้าจัดว่าเก่งเออจัดว่าเก่งนะครับเล่นได้หลากหลายเซนเตอร์เล่นได้แบ็กซ้ายเล่นได้นะครับมาใหม่ๆเล่นเซนเตอร์แต่ว่าตำแหน่งที่ top form กับเชลซีสุดๆเนี่ยคือแบ็กซ้ายนะครับเล่นตอนฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก ยืนแบ็กซ้ายตัวจริงแล้วก็ดีมากเลยนะครับ วิลเลียมกาลาสเนี่ยเขาเรียกเป็นตำนานลอนดอนเชลซีก็เคยอยู่สเปอร์อาร์เซนอลเคยอยู่หมดนะครับแล้วก็เขาถูกเชิญไปสัมภาษณ์ ถามหลายเรื่องมากครับเกี่ยวกับเชลซีเอาเรื่องแรกก่อน นะครับโดนถามเกี่ยวกับเชิงบริหาร เขาให้เปรียบเทียบระหว่าง เจ้าของคนเก่าอย่างโรมันอับราโมวิชแล้วก็เจ้าของชุดปัจจุบันก็คือท็อดด์ โบห์ลี่กับเบดัตเอ็กบาลีนะครับที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่ ซึ่งกาลาสบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่า ผมต้องพูดตามตรงนะ ผมจะพูดทั้งในฐานะอดีตนักเตะ และในฐานะคนที่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สองสมัย มันน่าหงุดหงิดเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเชลซีในปัจจุบัน มันยากมากที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสองปีที่ผ่านมา สโมสรแห่งนี้ยุ่งเหยิงจริงๆมันเป็นเรื่องยากเสมอเมื่อมีคนสองคนหรือสองกลุ่มใหญ่เป็นเจ้าของฟุตบอลทีมเดียวกัน มันจำเป็นต้องไปในทิศทางเดียวกันถ้าเกิดอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในหรือนอกสนามมันต้องไปในเวเดียวกันไม่ใช่มาขัดแย้งกันแบบนี้ สโมสรที่ดี ควรมีเจ้าของคนเดียวไปเลยหรือคนที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จคนเดียวไปเลยเป็นคนเดียวที่ดึงทุกคนไปในทิศทางเดียวกันได้ ซึ่งสำหรับผมแล้ว สำหรับเชลซีแล้วเนี่ยการจะวางโครงสร้างให้มันถูกต้องนะ มันไม่ควรยากขนาดนั้นถ้าดูจากทรัพยากรที่มีแต่ตอนนี้มันกลายเป็นทุกอย่างสเปะสปะไปหมด มันต่างจากยุคเก่ายุคของโรมันอับราโมวิชที่ต้องบอกเลยว่า เชลซีประสบความสำเร็จเยอะมาก ผมจะบอกว่าในยุคของโรมันเนี่ย เขาไว้วางใจ ให้ผู้อำนวยการกีฬาทำงาน คนที่เชี่ยวชาญแนะนำอะไร โรมันก็มักจะทำตามคำขอทั้งหมด แต่เชลซีตอนนี้ มันเยอะไป เจ้าของมีเยอะเกินไปมันไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำแต่กลายเป็นเจ้าของสั่งการเองทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่วิลเลียมกัลลาสจะสื่อนะครับคือยุคเสี่ยหมีเสี่ยหมีอาจจะชอบปลดโค้ชง่ายก็จริงนะครับแต่ถามว่าปัจจุบันไม่ง่ายเหรอ ก็ง่ายเหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไรสิ่งที่แตกต่างคือกัลลาสบอกว่ายุคเสี่ยหมีเวลาผู้บริหารแนะนำคนที่เก่งกว่าเจ้าของแนะนำอะไรเขาฟัง เขาเชื่อมั่น นะครับไม่งั้นเราคงไม่ได้เห็นดิดิเย่ดร็อกบามาอยู่กับเชลซีเพราะมูรินโญ่เป็นคนบอกว่าไม่ต้องไปสนใจเอาคนนี้แหละตอนแรกเสี่ยหมีจะไม่เอาด้วยแต่เสี่ยหมีเชื่อคนที่เขาเก่งกว่า พอคนที่เขาเก่งกว่าแนะนำและเสี่ยหมีทำทุกอย่างมันก็ flow ทำแบบนี้ตลอดตั้งแต่ยุคแรกๆที่มูรินโญ่ แล้วก็มีอ่าปีเตอร์เคนยอนนะครับเป็น ซี อี โอ มาจนถึงยุคที่เริ่มมีฝ่ายเทคนิคเป็นไมเคิลเอเมนาโลเข้ามายุคของปีเตอร์เช็คยุคมารีน่าพวกนี้เข้ามาเสี่ยหมีก็จะรับฟังความเห็นของบรรดาผู้บริหารด้วยเช่นกันไม่ใช่แบบว่ากูคิดยังไงแล้วผู้บริหารต้องทำตามนั้นตลอดเสมอไปนะครับแต่ของปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่กาลาสจะสื่อก็คือว่ามันกลายเป็นแบบ เหมือนผอ.กีฬาเป็น yes man เจ้าของสั่งอะไรก็ไปทำตามนั้นแล้วก็ผอ.กีฬาก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรที่จะไปคัดค้านทั้งเรื่องที่ดีหรือไม่ดีจากความเห็นของเจ้าของสโมสร แล้วมันไม่ใช่แค่ เรื่องของการที่เจ้าของมีอำนาจ สั่งการทุกอย่างแทนผอ.กีฬาอย่างเดียวพอมันมีเป็นสองกลุ่มกันลาสก็มองว่ามันตีกันด้วยมันมันไม่ไปในเวเดียวกันไม่ไปในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าให้ดูยุคเสี่ยหมีเป็นตัวอย่างว่าทำไมถึงประสบความสำเร็จนะครับอ่ะนี่คือสิ่งที่กาลาสพูดเรื่องแรกพูดหลายประเด็นครับ ข้อต่อมาเนี่ยโอ้โหทัชใจแฟนบอลมากเหมือนกันพูดถึงเคสที่ ไม่หาใครมาแทนเตียโกซิลวาเลยสักคน นะครับเอ่อกัลลาสบอกว่า ผมไม่เข้าใจ ทำไมเชลซีถึงยอมปล่อยเตียโกซิลวาออกไปโดยที่ ไม่ดึงใครสักคนที่ทรงพลังมาคุมเกมรับ ตอนนี้กองหลังของเชลซีเนี่ยมันขาดเซนเตอร์ฮาล์ฟระดับท็อป การจะไปคาดหวังให้รีไวโควิลกับเวสซี่โฟฟาน่าเป็นแกนหลักคือเรื่องที่มัน มันหนักเกินไปสำหรับทั้งคู่คือถามว่าสองคนนี้มีแววไหมพวกเขามีแววแต่ทั้งโฟฟาน่าทั้งโควิลต้องการใครสักคนมาแบกหรือคอยชี้นำให้กับเขาด้วย อันนี้แฟนเชลซีเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าไม่ได้อคติอะไรกับโควิลแล้วก็โฟฟาน่านะก็มีแววแต่คุณจะให้สองคนนี้มาเล่นกันมาแบกกันเองอะเลเวลมันยังไม่ถึงมันควรมี senior ตัวแบกสักคนหนึ่งแล้วคอยยืนคู่กับโฟฟาน่าหรือโควิลลักษณะแบบนี้มากกว่าเออแต่กลายเป็นแบบ โควิลกับโฟฟาน่าต้องเล่นกันและ backup เป็นใคร เป็นบาเดชิล โทซิโทซินดาราบิโอโยย้ายมาก็ยังปรับตัวไม่ได้ ดีซาซี่ก็มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายมันก็เลยกลายเป็นแบบกองหลังเชลซีก็ตามที่กาลาสพูดอ่ะมันขาดตัวแบกจริงๆซึ่งผมเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กาลาสยังพูดถึง เกมรุกของเชลซีด้วยนะครับเอาเรื่องเกมรุกขาออกก่อนครับนั่นก็คือราฮีมสเตอร์ลิง กาลาสบอกว่า ผมเคยเห็นภาพการฝึกซ้อมของเขานะ ที่ผ่านมาเขาเคยเป็นนักเตะที่ดูมีความสุข ผ่อนคลายภาษากายดูดีแต่ตอนอยู่กับเชลซีเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งถ้าผมบอกว่าการจากไปของสเตอร์ลิงก็ไม่ได้เป็นการกระทบอะไรกับเชลซีเท่าไหร่ ผมว่านั่นก็ไม่ใช่คำพูดที่เกินเลย เพราะสเตอร์ลิงไม่ได้แสดงฟอร์มที่ดีที่สุดออกมากับเชลซี เหตุผลมันก็ง่ายๆแค่นี้แหละแต่อนาคตของสเตอร์ลิงก็ยังไม่จบเขาจะมีโอกาสที่จะได้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะแบบไหนและการได้ร่วมงานกับมิเกลอาร์เตต้าที่คุ้นเคยกับเขาดีก็อาจจะช่วยเหลือเขาได้เผื่อใครไม่ทราบนะครับสมัยอาร์เตต้าเป็นผู้ช่วยของเป๊ปก็เคยร่วมงานกับสเตอร์ลิงมาก่อนนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่กาลาจะสื่อก็คือ การย้ายแบบยืมตัวครั้งนี้มันก็อาจจะดีกับสเตอร์ลิงก็ได้ก็คือได้ไปร่วมงานกับอาร์เตต้าแต่มุมเชลซีถามว่าเสียหายไหม กาลาสบอกว่าก็ไม่ได้เสียหาย และเรื่องสุดท้ายที่กาลาสพูดนะครับก็คือพูดถึงน้องหนาว โคพาเมอร์ อันนี้เป็นการแนะนำจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องได้ดีเลยครับในเรื่องของความเป็นมืออาชีพ กาลาสบอกว่า สิ่งที่โคพาเมอร์ทำกับเชลซีฤดูกาลก่อนเนี่ย มันน่าเหลือเชื่อมากๆผมอยากเห็นเขาเล่นได้แบบนั้นอีกครั้ง เราเคยเห็นมาเยอะคนที่เป็น one season wonder เล่นเทพแค่หนึ่งฤดูกาลแล้วก็เงียบหายไป ความท้าทายคือการทำให้นักเตะเล่นด้วยเลเวลเดิมนี่คือสิ่งที่ยากมากๆการจะทำแบบนั้นได้ คุณต้องอาศัยความมุ่งมั่นแบบเหลือเชื่อคุณต้องเสียสละหลายอย่างเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ คุณต้องใช้ชีวิต เหมือนคุณกำลังจำศีลเลย คุณต้องมีความสุขและรับให้ได้ว่า ในช่วงเวลาหนึ่งปีคุณจะได้พักผ่อนแค่สามสัปดาห์ก็คือช่วงพักร้อน ที่เหลือ ที่ไม่ใช่สามสัปดาห์นี้ คุณต้องทำงานหนักทำให้หนักกว่าเดิมมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำแบบนั้นมีนักเตะไม่กี่คนที่มีภาวะจิตใจยอดเยี่ยมและทุ่มเทได้ขนาดนั้นนี่ นี่คือสิ่งที่กาลาสฝากนะครับว่าถ้าอยากสานต่อฟอร์มให้มันยอดเยี่ยม พาเมอร์ต้องแบบโฟกัสสมาธิมืออาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ อะไรที่เคยทำเยอะแล้วต้องทำให้เยอะต่อไปนะครับนี่คือความเห็นจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะครับ จากคำพูดของวิลเลียมกัลลาสครับเรามาดูกันที่เรื่องเกี่ยวกับสนามใหม่ นะครับมีประเด็นการดีเบตกันเยอะอ่ะผมเท้าความก่อนนะครับคือทางมาร์ตินซิกเลอร์นักข่าวที่ชอบโดนแฟนเชลซีไปทัวร์ลงเนี่ยเขาลงตัวนี้ก่อนนะครับก็คือรายได้ค่าเหนื่อยขออภัยไม่ใช่รายได้สิเป็นเป็นรายจ่ายค่าเหนื่อยนะครับเชลซีเนี่ยอยู่อันดับสอง สี่ร้อยสี่ล้านปอนด์นะครับซึ่ง คนเข้าใจผิดกันเยอะคนจะบอกว่า <coughs> ไหนบอกเชลซีลดเพดานค่าเหนื่อยมาแล้วเชลซีเฉลี่ยเหลือแค่ หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำไมอยู่อันดับสองคนเข้าใจผิดกันเยอะมากครับต่างประเทศยังเข้าใจผิดเลยทั้งที่จริงๆอ่ะมันคือตัวเลข สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คือปีแรกที่โบลี่กับเอ็กบาลี่ เข้ามาเป็นเจ้าของแบบเต็มตัว ตอนเนี้ยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ผ่านไป และ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ผ่านไป ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มันผ่านมา สอง ปีนะครับ ตัวเลขไม่ใช่ตัวเลขนี้แล้ว แต่แค่ยังไม่มีการ confirm ออกมาว่าเท่าไหร่ ซึ่งผมเชื่อว่าตัวเลขของเชลซีมันจะหล่นลงมาเยอะมาก นะครับ แมนยูน่าจะเยอะกว่า แล้วอาร์เซนอลน่าจะแซงเชลซีไปด้วยนะครับ จากเพดานค่าเหนื่อยณปัจจุบัน เพราะพวกสื่อ tier เงิน tier หนึ่งเขา confirm ว่าตัวเลขฤดูกาลนี้ของเชลซี เฉลี่ยอยู่ที่ หกหมื่น เอง เฉลี่ยทั้งทีมนะครับ อันนี้เป็นเงินต้นนะครับ ทีนี้ครับอ่ะนำมาสู่เมื่อสักครู่ครับ คือเรื่องของตัวเลขนี้ ตัวเลขนี้เนี่ยก็ทางต่างประเทศนะครับ Account Wins นะครับเขาก็แสดงความเห็นว่า จะปล่อยให้เชลซีมีความจุแค่ สี่หมื่น ที่นั่งเองเหรอ เพราะว่า เงินที่ได้กลับกลับมาเนี่ยจาก matchday หนึ่งครั้งเนี่ย เชลซีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สองจุดศูนย์เจ็ด ล้านปอนด์ต่อแมตช์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยมากนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าความจุสนามแค่ประมาณ สี่หมื่น ในขณะที่แมนซิตี้เนี่ยรับมากกว่าเรา เล็กน้อย สเปอร์กับลิเวอร์พูลรับมากกว่าเราประมาณ หนึ่ง ล้านปอนด์ อาร์เซนอลหนึ่งล้านปอนด์กว่าๆยิ่งแมนยูเนี่ยโอ้โหมากกว่าเราเกือบ สอง ล้านปอนด์ อันนี้คือต่อนัดนะครับ ย้ำว่ารายได้ที่มากกว่าต่อนัด แล้วคุณคิดดูฤดูกาลหนึ่งเล่นบ้านตัวเองพรีเมียร์ลีก สิบเก้า นัด ไหนจะมีบอลท่งบอลถ้วยอีกนะครับ เท่ากับว่าต่อซีซั่นเนี่ยเชลซีได้เงินจากค่า matchday น้อยกว่าคู่แข่งเราเนี่ยหลัก สิบ ล้านปอนด์นะครับ ไม่ใช่ สิบ กลมนะ มันเพิ่มไปมากกว่านั้นครับ มันเป็น ยี่สิบสามสิบ ล้านปอนด์เลยครับ นี่คือตัวเลขที่เชลซีน้อยกว่าทีมใหญ่ทีมอื่นๆ เพราะว่าสนามเราความจุน้อย นะครับ ทีนี้ครับทุกคนน่ะเห็นด้วยกันอยู่แล้ว ว่าเชลซีควรต้องสร้างสนามใหม่ เพราะว่า สี่หมื่น ที่นั่ง สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นหนึ่ง เนี่ยมัน มันไม่พอครับ แต่มันก็จะยังมี ความเห็นที่แตกต่างกันอีกแล้วนะครับ มี top comment เปิดมาเลยนี่ top comment อันแรกมาเลยครับ เขาบอกว่า ให้เอาแผนเดิมโรมันกลับมา เราจะไปเช่าเวมบลีย์สามปี แล้วทุบสแตมฟอร์ดบริดจ์จากนั้นก็สร้างทัพที่เดิม เราไม่ควรปล่อยให้สแตมฟอร์ดบริดจ์ย้ายไปที่อื่นแบบถาวร เพราะมันเหมือนเป็นการลบประวัติศาสตร์ของเราทิ้ง หากเราเลือกทำแบบนั้น นี่ นะครับ เขาบอกเลยว่าต้องทำแบบเดิมทุบแล้วก็สร้างที่เดิมเท่านั้น ไปเช่าเวมบลีย์สามปีถ้าย้ายไปที่อื่นมันคือการทำลายประวัติศาสตร์ของเรา เออ เขาบอกแบบนี้นะครับ ซึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับว่า มันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่คุณจะไปเช่าเวมบลีย์สามปี กับ กับโครงสร้างผังเมืองของสแตมฟอร์ดบริดจ์ตอนนี้นะครับ ไม่มีทางครับที่คุณจะทุบแล้วคุณสร้างเสร็จภายในเวลา สาม ปี เพราะสนามเชลซีมี พื้นที่รถไฟบนดินใต้ดิน ตึกลานบ้านช่องติดเต็มไปหมดครับ The Athletic ยู เค บอกว่าถ้าคุณทุบแล้วสร้างตั้งแต่วันนี้นะ เสร็จในปี สองพันสามสิบ มันไม่ใช่เช่าเวมบลีย์สามปีแน่นอนครับ มันเช่า ห้าถึงหก ปี แล้วระหว่างนั้นคุณเตะเวมบลีย์อย่างเดียว ห้าถึงหก ปีอ่ะ มันก็มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับ เออ อันนี้คือความเห็นของคนที่เขาไม่อยากให้ย้าย อยากให้อยู่ที่เดิม แต่ก็มีแฟนบอลมาสวนครับ เห็นต่าง มีอีกคนนึงครับ เขามาสวนนะ เขาก็ เขาบอกว่าเป็นนี้ครับ บอกว่า เอ่อ จริงๆมันง่ายมาก แฟนบอลบางคนอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง เออ มีทั้งคนที่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลง และมีคนที่ไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงด้วยนะ ซึ่งเราถ้าเราอยากให้สโมสรเติบโต เราจำเป็นต้องมีสนามฟุตบอลที่ใหญ่กว่านี้ นั่นคือข้อเท็จจริง แฟนบอลชอบมาบ่นว่าเมื่อสโมสรขึ้นค่าตั๋วเนี่ย ก็ไปบ่นว่าแบบแพงเกินไป แต่พอเขาคิดจะย้ายไปที่อื่นที่ใหญ่กว่าดีกว่า กลับไม่อนุมัติซะงั้น มันทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้หรอก นี่ครับ มีคนมาสวนเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้คือสายอนุรักษ์นิยมก็มีนะครับ แต่สายที่มองถึงความทันสมัย มองถึงอนาคตก็มีนะครับ ซึ่งเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยชอบให้อยู่ที่เดิม ความจุมันก็ได้แค่เนี้ย หรือถ้าเกิดทุบสร้างที่เดิมมันก็เพิ่มความจุได้ไม่เยอะ และพอสโมสรรายได้น้อย อยากจะขอขึ้นค่าตั๋ว ก็ไปบ่นสโมสรอีก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ขึ้นค่าตั๋ว แล้วรายได้สโมสรเยอะมากกับความจุแค่นี้เออเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกสักเวนะครับ ต่างประเทศมีความเห็น จริงๆในไทยส่วนใหญ่นะ ผมว่าหนักไปทางอยากให้สโมสรพัฒนา ซึ่งทุกคนก็รักเชลซีเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนที่ผมแสดงความเห็นไป จริงๆผมเข้าใจฝั่งอนุรักษ์นิยมนะเว้ย แต่ถ้าแม่งต้องเลือกเวเดียวอ่ะ ผมก็จะเลือกเวไปสร้างที่อื่น เพราะว่ามันใส่ทุกอย่างได้เต็มที่ แล้วคุณก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเช่าสนามอื่น ห้าหก ปี คุณก็เตะสแตมฟอร์ดบริดจ์เหมือนเดิม ที่อื่นคุณก็รอเขาทุบสร้างไป พอที่ใหม่เสร็จคุณก็แค่ move ย้าย ปัจจุบันคุณเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถานก็ได้ ให้ทีมหญิงเตะก็ได้ มันไม่ได้มาทำลายหรอก ผมพูดไปแล้วครับว่า ฟุตบอลประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ได้วัดกันที่สนามหรอกครับ มันวัดกันที่การบริหารและนักเตะ วัดกันที่โค้ชแบบนี้ เออ นะครับ มันไม่เกี่ยวกับตัวสนามอย่างเดียวหรอกนะครับ ก็ดราม่ากันต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปลงเอยยังไงเกี่ยวกับเรื่องของตัวสนาม เพราะความเห็นก็ยังแตกออกเป็นสองฝั่งนะครับส่วนเรื่องของเบนชิลเวลนะครับ มีรายงานจากคีรันกิลนะครับ นักข่าวของ Daily Mail บอกว่าชิลลี่มีแนวโน้มจะอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับ เพราะว่าขนาดตลาดบางลีกในยุโรปยังไม่ปิดเนี่ย ก็ยังไม่มีโอกาสได้ย้ายเลยครับ โอกาสย้ายแทบไม่มี แล้วก็ คนใกล้ชิดกับเบนชิเวลมองว่าการที่ชิเวลไม่ได้เล่นเลยเนี่ยมันคือเรื่องไม่ make sense คือถ้าเชลซีคิดจะขายนักเตะให้ออกอ่ะควรเอานักเตะไปวิ่งเอาไปโชว์ไม่ใช่เก็บใส่โกดังแล้วก็ทำลายโอกาสเอาไว้ตอนแรกเนี่ยชิลลี่หวังว่าจะได้ติดทีมเล่นศึกคอนเฟอเรนซ์สัปดาห์ก่อนด้วยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ติด ตอนนี้ถ้าจะหวังทางเดียวครับก็ต้องหวังให้ มาริสกาเปลี่ยนใจลองให้เบนชิเวลเล่นพวก บอลถ้วยในประเทศดูไหมเออ ไม่ให้เล่นเลยมันก็ดูใจร้ายจริงๆนะครับแล้วก็ชิเวลก็แค่ไม่เข้าแผนแต่เขาไม่ได้ประพฤติตัวไม่ดีอ่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเออน่าลองให้โอกาสเหมือนกันนะครับ ปิดท้ายกันที่เอนโซครับโดนห้ามขับรถหกเดือนนะครับสกายสปอร์ตบอกว่าเอนโซโดนสั่งทำโทษครับจากการทำผิดเกี่ยวกับการขับขี่สองครั้งนะครับตอนไปขับนะครับในเมืองคามาเดนเชอร์นะครับแล้วก็ไม่มารายงานตัว หนแรก ปลายปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็มีเคสคล้ายๆกันอีกรอบหนึ่งตอนต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมีเรื่องฝ่าไฟแดงมีเรื่องขับเร็วกว่ากำหนดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ระบุตัวตนแล้วก็โดนค่าปรับทุกอย่างเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็โทษขับรถเนี่ยเขาโดนตัดไปสิบสองแต้มทำให้ผู้พิพากษาตัดสินนะครับว่าห้ามเอนโซขับรถเป็นเวลาหกเดือน มีผลในทันทีนะครับช่วงนี้ถ้าไปสนามซ้อมก็คงต้องให้ภรรยาขับไปส่งนะครับหรือไม่ก็ต้องจ้างคนขับรถนะครับก็อ่ะทำผิดก็ว่ากันตามนั้นนะครับไอ้เรื่องที่ เรื่องไหนที่มันปกป้องได้ก็ปกป้องแต่เรื่องนี้ผิดจริงก็ต้องว่าไปตามความผิดนะครับเอนโซผิดก็โดนลงโทษไปตามระเบียบนะครับก็ระหว่างนี้ก็อดขับรถไปหกเดือนนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งนะครับใครก็ตามที่กำลังหารถขับดีๆไปจัด Suzuki Swift กันได้เลยโปรดีโปรเด็ดจนถึงสิ้นเดือนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับฝากเพจการเงินคนโง่ด้วยนะครับไปจัดกันได้หรือที่ ไลน์ แอท แอท เอ ที พี underscore well บอกมาจากช่อง Peter Boat ปรึกษาฟรีเจ้าของแฟนเชลซีด้วยนะครับฝากเทนกูด้วยครับนี่เก้าอี้ gaming ดีๆโอ้โหนั่งสบายเพลินถอดระบบแม่เหล็กออกมาได้ด้วยนะครับสุดยอดไปซื้อไปอุดหนุนกันได้เจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok เจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากไปดูเชลซีที่อังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็น้องเอิญอย่าลืม inbox มาที่เพจปีเตอร์โบ๊ทได้เลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย